โอ้ย มาไกลปานนี้สิเห็นแล้ว ว่าคันของ
มาชวนไปที่ละ
ลุงเทมบ่ไปดอก
ไปเด้
มันน่าตม
มันไปเฮาก็เอาไปเอาเลย ไปเบิ่งซะก่อน
เฒ่า เฒ่า ให้โทรมาหาเจ้า
ไปในสวน กัน
ตอนข่อยเว้านะ
เขาว่า 7-8 ไร่เพื่อบริหารบ่แม่นที่ละวาละวัดว่า ไปเบิ่งซะก่อน คันตัวใหญ่เฮาก็เอาควาย คันตัวละ 20,000 เฮาเอาแม่นโลด ราคา 7-8,000 ก็เอาแล้ว มันตัวน้อยเนาะ ผมไปไกลบ่โอ้ย
เอาใหญ่อันนั้นคือว่าตัวใหญ่ยัง เอาพวกตัวนั้น บ่มีคนไถให้ มันสิบ่มีคนไถให้ ไถนาบ่เอา
โอ้ มันเอารถมานำอยู่คือกันเพิ่น นี่พัน
ฮ้อนบ่เนาะบาด เปียกบ่นะ เลี้ยง เขาขอ 20 มัดบ่ได้บ่ เขาว่าเขากินข้าว เขากินข้าวอันนั้น เขากินข้าวตากฝนปีกายแหม ปานจะขอ 20 มัด
ตกนี่นะ มาตกอยู่เฮือนก่อน เฮือนก่อน
ว่าบ่เห็นเฒ่านี่ มื้อนี้เห็นเว้ย ไปเถอะละ เถอะละ เถอะละ บ่ไปเขาก็คุ้มไป
หาโทรศัพท์
บ่แล้ว มันต้องเลือกเขาเองเลย